และภาพก็ได้ย้อนกลับมาก่อนที่ซูโฮจะเข้าไปในห้องบอสล่ะครับซูโฮนั้นก็ลองให้แอมมุดเข้าไปภายใน dungeon เงาแต่มันก็เป็นอย่างที่ซูโฮคิดเอาไว้ไม่มีผิดว่าโซ่ตรวนจะต้องมาล้างแอมมุดตอนที่พยายามจะเข้าไปใน dungeon เงาแน่ๆแอมมุดเลยได้บอกกับซูโฮไปว่าก็ใช่นะสิเพราะทันทีที่ข้าคิดอยากจะออกไปจากที่แห่งนี้แล้วก็มันก็จะมีโซ่โผล่ขึ้นมาดึงข้าเอาไว้ทันทีเลยล่ะซูโฮที่ได้ยินเช่นนั้นก็เลยได้บอกกับแอมมุดไปแล้วครับว่าเอ้ยมันเป็นเวทที่ยุ่งยากชะมัดเลยแฮะแต่ก็เอาเถอะฉันไม่ได้คาดหวังอะไรมากขนาดนั้นหรอกแค่อยากจะลองดูเฉยๆแค่แค่นั้นเองเพราะในแผนการของเรานั้นมีสิ่งหลักๆที่ต้องทำอยู่สองอย่างก็คืออย่างแรกเลยฉันกับเอซิลต้องเอาชนะบอสและทำให้ dungeon นี้ถล่มให้ได้และเมื่อแผนการแรกสำเร็จแล้วพวกเราก็จะเริ่มแผนที่สองทันทีซึ่งก็คือการทำให้โซ่ใช้งานไม่ได้หลังจากที่เสาถูกทำลายลงและหลังจากนั้นเจ้าที่หลุดพ้นออกจากพันธนาการของโซ่ตรวนแล้วจะต้องร่วมมือกับฉันและเบลุเพราะว่าพวกเราจะเข้าไปใน dungeon เงาและหนีออกไปจาก dungeon ที่กำลังถล่มทันทีแอมมุดที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้ถามซูโฮไปแล้วครับว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราล้มเหลวในแผนใดแผนหนึ่งทุกอย่างมันก็จะพังทั้งหมดเลยไม่ใช่เหรอซูโฮที่ได้ยินแอมมุดถามมาแบบนั้นก็ได้บอกกับแอมมุดไปแล้วครับว่าฉันได้คิดแผนสำรองเอาไว้เผื่อแล้วนะในกรณีที่เราล้มเหลวภารกิจแต่แอมมุดมันก็ได้พูดสวนซูโฮขึ้นมาก่อนละครับเอ้ยแต่ก็ช่างมันเถอะเพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันก็ยังดีกว่าที่ฉันจะต้องถูกขังอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลละนะและภาพก็ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันบอสตัวสุดท้ายของสุสานชิก้ามันก็ไม่รอช้าแล้วล่ะครับชิก้ามันได้ใช้เวทที่เหมือนกับทรายโจมตีใส่ซูโฮทันทีแต่ว่าซูโฮนั้นก็ยังสามารถป้องกันโจมตีของชิก้าเอาไว้ได้นะครับแต่ว่ามันก็เป็นเวทที่น่ารำคาญมากสำหรับซูโฮในตอนนี้ซูโฮจึงได้คิดว่าผู้คุมสุสานชิก้าอย่างนั้นเหรอมันเป็นเพราะทรายนั่นมันถึงทำให้ฉันเข้าไปประชิดตัวของมันไม่ได้เลยและดูจากชื่อที่เป็นสีแดงบนหัวของมันมันคงจะอยู่แรงเอเป็นอย่างต่ำและถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วล่ะก็มานาของฉันได้หมดเกลี้ยงไปก่อนแน่นอนและทุกอย่างที่พวกเราทำมามันก็จะสูญเปล่าฉันต้องจบเรื่องนี้ให้ไวที่สุดแล้วล่ะแต่ทันใดนั้นเองเอซิลก็ได้วิ่งเข้ามาแล้วก็ได้พุ่งหอกเข้าไปหาชิก้าอย่างเต็มแรงเลยล่ะครับแต่ชิก้าก็ยังสามารถปัดหอกที่เอซิลโจมตีเข้ามาอย่างง่ายได้ส่วนทางด้านของซูโฮเองก็ยังโดนเวททรายของชิก้าอย่างต่อเนื่องล่ะครับแต่พอเขาออกมาได้แล้วก็ได้บอกกับเอซิลไปแล้วครับว่านี่เอซิลเรามาใช้ skill พันธะอสูรกัมปนาทกันเถอะเอซิลที่ได้ยินซูโฮพูดมาแบบนั้นก็ดีใจมากเลยล่ะครับเลยได้บอกกับซูโฮไปแล้วครับว่าโอเคค่ะนายน้อยในที่สุดเงื่อนไขการใช้พลังของ skill พันธะที่ข้าได้เรียนรู้ในขณะที่เดินทางใน gate ร่วมกับนายน้อยมานั้นก็คือถ้าหากสังหาร monster ได้แล้วแล้วก็ข้าก็จะต้องดูดกลืนวิญญาณของพวกมันและอัตราการชาร์จของพลัง skill พันธะก็จะเพิ่มขึ้นมันถึงเวลาที่ข้าจะแสดงผลของการล่ากอบลินใน dungeon เงาที่ผ่านมาสักที พร้อมกับได้เปิดใช้ skill พันธะขึ้นกับนาฏทันที ส่วนซูโฮที่เห็นว่าเอซิลนั้นได้ใช้ skill แล้ว เขาก็ได้กระโดดขึ้นมากลางอากาศเพื่อรอจังหวะละครับ และหลังจากที่ซูโฮสูบพลังของเอซิลมาทั้งหมดแล้วร่างของเอซิลก็ได้ร่วงลงไปนอนกองกับพื้นทันที พร้อมกับได้คิดว่าที่ผ่านมาข้าให้นายน้อยได้แต่เห็นด้านที่น่าสมเพชของข้าอยู่ตลอดข้าหวังว่า skill พันธะของข้าในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์แก่นายน้อยได้บ้างนะคะ และในตอนนี้เอง skill พันธะอสูรขึ้นกัปนาก็มีจำนวนชาร์จถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวซูโฮที่พร้อมปล่อยพลังออกมาแล้วก็ได้คิดละครับว่าฉันจะทุ่มเททุกอย่างลงไปในการโจมตีในครั้งนี้พร้อมกับได้ปล่อยหมัดขึ้นกัปนาตออกไปทันทีและเพียงแค่การโจมตีแค่ครั้งเดียวมันก็สามารถจัดการชิก้าได้อย่างสบายๆเลยล่ะครับและภาพก็ได้ตัดมาที่พวกเบลูเบลูนั้นสัมผัสได้ทันทีเลยล่ะครับว่าสุสานแห่งนี้มันกำลังจะพังทลายลงมาและถ้าสุสานมันได้พังทลายลงมาแบบนี้นั่นก็แปลว่าพวกซูโฮนั้นสามารถเอาชนะบอสของสุสานได้แล้วและทันใดนั้นเองพวกโซ่ตรวนที่พันธนาการแอมมุดเอาไว้ก็ได้หลุดออกแล้วล่ะครับเบลูที่เห็นเช่นนั้นก็เลยได้บอกกับเจ้าแอมมุดไปว่านี่เจ้าจะเข้ตามข้ามาพวกเราจะไปหานายน้อยกันแอมมุดที่เห็นว่าตัวเองเป็นอิสระแล้วก็ได้แต่คิดละครับว่าถ้าหากโซ่ไม่ได้รั้งข้าเอาไว้แล้วมันก็หมายความว่าข้าได้หลุดพ้นจากทานัทแล้วอย่างนั้นสินะแต่ที่ผ่านมานั้นข้าก็ไม่รู้เหตุผลเลยว่าทำไมทานัทและจอมเวทต้องมาทดลองอสูรธรรมดาธรรมดาอย่างข้าด้วยและสิ่งที่ข้าจำได้มันก็มีแต่ความทรมานและก็ความขมขื่นจากการถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่พอฉันใกล้จะตายไอ้จอมเวทมันก็ฟื้นฟูฉันกลับมาใหม่ทุกครั้งยิ่งการทดลองดำเนินไปนานมากเท่าไหร่ร่างกายของข้าก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นอย่างที่พวกมันได้คาดหวังเอาไว้แต่ว่าภายในจิตใจของข้านั้นมันก็ได้ทุกข์ทรมานจนทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้วข้าจึงได้ควักลูกตาของตัวเองทิ้งและได้เปลี่ยนแปลงจนตัวเองสามารถเพลิดเพลินกับความเจ็บปวดเหล่านั้นได้ท่ามกลางความเจ็บปวดทุกข์ทรมานที่ผ่านมาข้ามีความปรารถนาเดียวที่คอยค้ำจุนข้าเอาไว้ความปรารถนานั้นก็คือข้าอยากจะสัมผัสถึงความงดงามของธรรมชาติที่กว้างใหญ่ไพศาลที่ข้าเคยได้เห็นในวัยเด็กอีกครั้งและถ้าความปรารถนาของข้าเป็นจริงแล้วแล้วก็ฉันก็จะทำตามสิ่งที่เจ้าเด็กนั่นบอกทุกอย่างเลยล่ะแต่พอแอมมุดจะก้าวขาเข้าไปใน dungeon เงาพวกเสาเข็มของโซ่ตรวนมันก็ได้พุ่งเข้ามาหาแอมมุดทันทีเลยล่ะครับเบลูที่เห็นก็ตกใจเป็นอย่างมากส่วนแอมมุดเองก็ยังแปลกใจไม่แพ้กันที่เสาเข็มที่คอยตึงโซ่เอาไว้มันได้ลอยเข้ามาหาตัวของเขาเองมันเหมือนเป็นการบอกในในว่าแกจะไม่มีทางพ้นโซ่เหล่านี้ไปได้หรอกแอมมุดที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ตะโกนออกไปทันทีเลยล่ะครับว่าเจ้าทานัสเจ้าจอมเวทพวกแกจะไม่ยอมปล่อยข้าออกไปจนถึงขั้นต้องทำให้ข้าตายเลยอย่างนั้นเหรอไอ้พวกสารเลว แต่ในระหว่างที่เสาเข็มมันกำลังจะมาทิ่มแทงแอมมุดซูโฮก็ได้เข้ามาโจมตีสกัดโซ่เหล่านั้นเอาไว้ได้ล่ะครับแต่หลังจากที่ซูโฮได้เข้ามาสกัดพวกเสาเข็มของโซ่แล้วซูโฮก็รู้ได้ทันทีเลยล่ะครับว่าเจ้าเสาเข็มเหล่านี้มันแข็งอย่างมากมันเพียงพอที่จะทำให้กระดูกของซูโฮนั้นหักได้เลยล่ะครับแต่แล้วเสาเข็มที่ซูโฮโจมตีกระเด็นออกไปนั้นมันก็ได้ย้อนกลับมาอีกครั้งเหมือนกับมุมแมลงไม่มีผิดซูโฮจึงได้พูดออกมาล่ะครับว่าเจ้าเสาเข็มนั่นมันกำลังโจมตีกลับมาอีกรอบแล้วถ้าหากโซ่ไม่ยอมปล่อยแอมมุดไปแล้วก็ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเอาเสาเข็มพวกนี้ออกไปด้วยพร้อมกับได้โจมตีเสาเข็มเพื่อเปลี่ยนทิศทางมาลงไปใน dungeon เงาทันทีเลยล่ะครับแต่การเบี่ยงเบนวิถีของโซ่ของซูโฮนั้นมันก็ทำให้ซูโฮได้รับบาดเจ็บสะสมขึ้นไปเรื่อยๆแต่การเบี่ยงเบนโซ่ของซูโฮนั้นมันก็ได้ผลซะด้วยล่ะครับเพราะว่าเสาเข็มที่ซูโฮเตะเข้าไปใน gate มันก็ได้เข้ามาโผล่ใน dungeon เงาอย่างที่ซูโฮได้คิดเอาไว้แอมมุดที่เห็นว่าซูโฮพยายามจะช่วยเหลือตัวเองก็ได้พูดกับซูโฮไปแล้วครับว่านี่ซองซูโฮทำไมเจ้าต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยล่ะนี่เจ้าต้องการอะไรจากข้ากันแน่ถึงได้ยอมลงทุนสู้จนตัวเองได้รับบาดเจ็บมากขนาดนี้ส่วนทางซูโฮที่โจมตีและรับ damage ของเสาเข็มอยู่นั้นตอนนี้เขาก็รู้ตัวเองดีแล้วล่ะครับว่ากระดูกของเขานั้นไม่สามารถรับการโจมตีไหวอีกแล้วแต่ทันใดนั้นเองแอมมุดก็ได้เข้ามารับการโจมตีแทนซูโฮแล้วครับพร้อมกับได้พูดขึ้นมาว่าตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วล่ะว่าเหตุผลที่ทานัสไม่สิเหตุผลที่เราจักรพรรดิทั้งหมดทำไมถึงพ่ายแพ้จักรพรรดิเงาน่ะมันก็เป็นเพราะแบบนี้เองสินะก็ได้ฉันแค่เอาเสาเข็มเหล่านี้ไปใน gate ใช่ไหมล่ะถ้าเช่นนั้นเราก็มาช่วยกันให้ถึงที่สุดเถอะซองซูโฮไม่สินายน้อยซูโฮที่ได้ยินแอมมุดพูดมาแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับและภาพก็ได้ตัดมาที่เอซิลที่นอนหมดสติอยู่แต่ตอนนี้เธอก็ค่อยๆลืมตาฟื้นขึ้นมาแล้วล่ะครับเบลูที่เห็นว่าเอซิลได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้ถามเธอไปละครับว่าตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอนางอสูรตัวเมียเอซิลที่ตื่นขึ้นมาด้วยความงัวเงียก็ได้พูดขึ้นมาละครับว่าอ้าวเบลูเองเหรอแต่พอเธอนึกถึงเรื่องการต่อสู้ออกแล้วก็ได้ถามเบลูไปแล้วครับว่าเอ๊ะนี่เบลูนายน้อยก็ส่งข้ากลับมาใน dungeon เงาก่อนเพราะว่าข้าหมดสติไปอย่างนั้นเหรอเนี่ยแล้วนายน้อยเป็นยังไงบ้างล่ะเบลูที่เห็นว่าเอซิลได้ถามเสียงดังจึงได้รีบบอกเอซิลให้เงียบลงทันทีเลยล่ะครับ เบาหน่อยสินางบ้าเพราะตอนนี้พวกเขากำลังนอนหลับพักผ่อนกันอยู่พอเอซิลได้เห็นซูโฮก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับที่ซูโฮนั้นเนี่ยปลอดภัยดีพร้อมกับได้พูดขึ้นมาว่านายน้อยในที่สุดก็ทำสำเร็จแล้วสินะคะและตอนนี้ quest ของซูโฮก็เสร็จทุกอย่างแล้วล่ะครับรวมไปถึงแอมมุดเองก็ได้เข้าร่วมปาร์ตี้กับซูโฮแล้วด้วยเช่นเดียวกันแค่นั้นยังไม่พอซูโฮยังได้ level up และได้รับรางวัลมาอีกด้วยและภาพก็ได้ตัดมาที่สมาคม hunter ล่ะครับประธานอูได้หยิบเอกสารของซองจินอูขึ้นมาดูแล้วก็ได้คิดว่าทุกอย่างไม่ได้เริ่มต้นขึ้นมาหลังจากการหายตัวไปของ hunter ซองจินอูจึงได้มีเหล่า hunter และ gate เริ่มปรากฏขึ้นมาอีกครั้งและด้วยความทรงจำจากโลกก่อนที่ได้รับมาจาก hunter ซองจินอู มันจึงทำให้ฉันสามารถก่อตั้งสมาคมฮันเตอร์ได้อย่างรวดเร็วและระงับความวุ่นวายเอาไว้ได้แต่การมีตัวตนอยู่ของสตาร์ดัสนั้นมันหมายถึงว่าบางอย่างที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากโลกในอดีตได้เกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ซึ่งสตาร์ดัสมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนโดยมันจะสามารถเพิ่มพลังเวทของฮันเตอร์ระดับล่างโดยที่ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยแล้วสิ่งที่เราค้นพบทั้งหมดจนถึงตอนนี้ก็คือสตาร์ดัสนั้นถูกแจกจ่ายโดยอีมินซองรองหัวหน้ากิลกิมริปเปอร์และเมื่อฉันได้พิจารณาจากที่เขาลงมือในขณะที่หัวหน้ากิลอิมแท็กยูกำลังเดินทางไปต่างประเทศมันมีความเป็นไปได้สูงเลยว่ารองประธานอีมินซองได้ทำเรื่องนี้ด้วยตัวคนเดียวแต่อีมินซองในโลกก่อนนั้นเขาไม่ได้เป็นคนใจกล้าอะไรแบบนี้หรอกนะฉันรู้สึกว่ามีใครบางคนคอยบงการเขาอยู่อย่างแน่นอนแต่ทันใดนั่นเองก็ได้มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาเขาละครับพอประธานอูได้รับโทรศัพท์แล้วก็ได้ถามปลายสายไปแล้วครับว่าคุณโทรมาหาผมแบบนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับปลายสายก็เลยได้ตอบประธานอูมาแล้วครับว่าขอโทษที่ติดต่อมาอย่างกระทันหันนะครับท่านประธานอ๋อไม่เป็นอะไรหรอกครับคุณสามารถติดต่อผมมาได้ตลอดเวลาเลยละเพราะคุณเคยช่วยเหลือสมาคมฮันเตอร์เอาไว้นี่ครับและปลายสายที่โทรมาหาประธานอูนั้นก็คือยูจินโฮนั่นเองนะครับเขาจึงได้บอกกับประธานอูไปต่อละครับว่าที่ผมโทรมาหาคุณก็เพราะว่าผมอยากขอความช่วยเหลือจากสมาคมฮันเตอร์นะครับประธานอูที่ได้ยินเช่นนั้นก็งงมากเลยนะครับว่าคนอย่างยูจินโฮจะมาขอความช่วยเหลืออะไรจากเขายูจินโฮจึงได้พูดขึ้นมาต่อละครับว่าก็หลานชายของผมเขาเพิ่งปลุกพลังเป็นฮันเตอร์ขึ้นมาและผมคิดว่าตอนนี้เขาติดอยู่ใน gate นะครับช่วยเขาด้วยนะคุณจินซอนประธานอูที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจมากนะครับจึงได้ถามจินโฮไปว่าเดี๋ยวนะคุณจินโฮหลานชายที่คุณพูดถึงมาเนี่ยอย่าบอกนะว่าซองซูโฮนะและสำหรับตอนนี้ก็ได้จบลงไปแล้วล่ะครับเรื่องราวของเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็มาพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับตอนนี้จบแล้วครับบ๊ายบาย